นะครับเพราะว่า
ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ท่านข้าราชการหลายเดือนทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะการปฏิบัติงาน
นะครับรวมถึงสำนักต่างๆสำนักการระบายน้ำกองโรงงานช่างกลนะครับสำนักของสำนักการคลัง
กรณีจึงยังมีเหตุให้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพ
นะคะ ค่ะเวลานี้ค่ะเรียนเชิญท่านผู้ว่าการ
ที่นึกถึงคือคิดถึงครับ คิดถึงทุกท่าน ตลอดเวลา เกือบหกเดือนที่ผ่านมา คิดถึงงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคิดถึงพี่น้องประชาชน เป็นห่วงมาก สุดกำลังวังชา เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน เพราะในยามนี้พี่น้องประชาชนต้องการพวกเราทุกคน ต้องการให้พี่น้อง ให้พวกเราทุกคน ดูแลทุกสุข สร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่เมืองที่เรารักครับ ผมไม่มีอะไรตอบแทนท่าน ยกเว้น ขอให้ทุกท่าน ทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ เพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป